หมี่ไก่ฉีกร้านดังทำแบบนี้กับลูกค้าได้ไงคะ เจอแมลงสาบตัวเป็นๆอยู่ในกล่องที่ฉันได้อะค่ะ
คุณชิกกี้คะ หนูรู้แล้วค่ะว่าทำไมวันนี้ลูกค้าถึงไม่เข้าร้านเราเลย
นี่คุณทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
ใครใช้ให้ร้านคุณเนี่ยมันขายดิบขายดีละคะ
หมี่ไก่ฉีกชิกกี้ได้แล้วค่ะ
ฮ่า ได้กินซักทีหมี่ไก่ฉีกชิกกี้
เฮ้ย วันนี้คิวไม่เยอะด้วย ฮะ ของหมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะคุณลูกค้ากล่องสุดท้ายเนี่ยเพิ่งขายไปเมื่อกี้เองค่ะ
แต่ว่าวันเนี้ย ฉันมาซื้อวันที่สามแล้วนะ มาเร็วกว่าเมื่อวานอีก ยังไม่ทันอีกเหรอเนี่ย
ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะคุณลูกค้า งั้นวันพรุ่งนี้คุณลูกค้ามาใหม่นะคะ
งั้น ฉันขอจ่ายเงินวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้มาเอาได้ไหม คุณก็แอบเก็บไว้ให้ฉันหน่อยสิ ฉันเอาสามกล่องเลย
อุ๊ยแบบนั้นคงไม่ได้หรอกค่ะคุณลูกค้า ร้านเราอ่ะไม่รับเงินลูกค้าก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยร้านเราก็ต้องเรียงตามคิวด้วยค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าคนอื่นเขารู้เนี่ย ร้านจะเสียหายเอานะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ
กะไว้แล้วเชียว ว่าวันนี้ต้องไม่ได้กิน ถ้าร้านขายดิบขายดีขนาดนี้เนี่ย แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้กินเนี่ย อืม ขายดีนักใช่ไหม ต้องเจอฉันหน่อย ทุกคนคะ หมี่ไก่ฉีกร้านดังทำแบบนี้กับลูกค้าได้ไงคะ สกปรกมากฉันเพิ่งมากินครั้งนี้ครั้งแรกค่ะก็เจอแจ็คพอตเลย นี่ดูนี่ค่ะ ฉันอะกินไปเกือบจะหมดแล้วค่ะเจอแมลงสาบตัวเป็นๆอยู่ในกล่องที่ฉันได้อะค่ะ ฉันว่านะแมลงสาบเนี่ยมันต้องปะปนอยู่ในเส้นหมี่แน่เลยอะค่ะ หืย ใครจะมาต่อแถวซื้อเนี่ยก็ดูให้ดีๆนะคะ หมี่ไก่ฉีกที่ได้ไปเนี่ยอาจจะเจอแมลงสาบเป็นตัวๆเหมือนแบบที่ฉันได้ก็ได้นะคะ หืมแล้ว ในร้านเนี่ย ทำไมฉันได้กลิ่นสาบเหม็นๆมากเลยอ่ะ เฮ้ย นั่นมันจิ้งจกนี่ จิ้งจกนอนตายเต็มพื้นเลยอะค่ะ โหแล้ว บนโต๊ะที่วางหมี่ไก่ฉีกก็มีอะค่ะเห็นไหมคะหืมสกปรกมากเลยอะ ร้านเนี่ยดังซะเปล่าค่ะฉันอะให้คะแนนติดลบเลยเรื่องความสกปรก ถ้าใครจะมาซื้อเนี่ยก็ คิดให้ดีๆนะคะคิดดีๆนะคะ ดีนะ ที่ฉันคิดแผนมาจากบ้าน เอาไปเลยจิ้งจก โพสเลยดีกว่า
ตูม ทำไมวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยเนี่ย
นั่นนะสิคะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันอะปกติเวลาเนี้ยต้องมีลูกค้ามาซื้อของเราหมดแล้วนะคะ
ถ้าอย่างนั้นวันเนี้ยเธอช่วยไปนับสต็อกของหลังร้านให้หน่อยนะ เออแล้วก็โทรไป cancel วัตถุดิบที่จะมาส่งวันพรุ่งนี้ด้วยของขายไม่ได้แบบเนี้ย วัตถุดิบเราเหลือเยอะแน่เลย
ได้ค่ะคุณชิกกี้
โห วันนี้หมี่ไก่ฉีกเหลือหลายกล่องเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะวันนี้เหลือเยอะเลยค่ะคุณลูกค้าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยคุณเนี่ยเป็นลูกค้าคนแรกของวันนี้เลยนะคะ
หรอคะ ปกติแล้วร้านคุณเนี่ยคนต่อแถวยาวออกไปนอกนู่นแน่ ฉันมาไม่เคยทันเลยวันนี้โชคดีจังเลยค่ะ
นั่นสิคะฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าวันนี้ลูกค้าเขาหายไปไหนกันหมด
อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันเอาหนึ่งกล่องนะคะยังไม่เคยกินเลยอะค่ะขอลองก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ มี คิว อาร์ code นะคะ
นี่ค่ะโอนแล้วนะคะ
นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ในที่สุดก็ได้กินสักที หมี่ไก่ฉีกชิกกี้ หืม หน้าตาก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ไหนลองกินดูหน่อยสิ ว่าจะอร่อยแค่ไหนเชียว หืม ทำไมอร่อยจังเลยอ่ะ
คุณชิกกี้คะ หนูรู้แล้วค่ะว่าทำไมวันนี้ลูกค้าถึงไม่เข้าร้านเราเลย
ทำไมอ่ะ
ดูคลิปนี้สิคะ
หมี่ไก่ฉีกร้านดังทำแบบนี้กับลูกค้าได้ไงคะ สกปรกมาก ฉันเพิ่งมากินครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ ก็เจอแจ็คพอตเลย นี่ดูนี่ค่ะ ฉันอะกินไปเกือบจะหมดแล้วค่ะ เจอแมลงสาบตัวเป็นๆอยู่ในกล่องที่ฉันได้อะค่ะ ฉันว่านะ
เฮ้ย
แมลงสาบเนี่ย
ทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ปะปนอยู่ในเส้นหมี่แน่เลยอะค่ะ ใครที่จะมาต่อแถวซื้อเนี่ย ต้องดูดีๆนะคะ ในหมี่ไก่ฉีกที่ได้ไปเนี่ย
เสียงคุ้นๆนะ
อาจจะเจอขาแมลงสาบหรือว่า แมลงสาบตัวเป็นๆแบบที่ฉันได้นะคะ หืม อร่อยแบบนี้นี่เอง ลูกค้าถึงได้ต่อคิวมาซื้อทุกวันแบบเนี้ย คุณคะ ฉันเอาอีกสองกล่องนะคะ อร่อยมากเลย
คุณ นี่คลิปคุณใช่ไหม ฉันจำเสียงคุณได้ ทำไมคุณถึงรีวิวให้ฉันแย่ๆแบบเนี้ย ทั้งๆที่ร้านฉันอะไม่มีจิ้งจกไม่มีแมลงสาบแล้วก็ไม่ได้สกปรกด้วย
หืมคุณ คุณมั่นใจได้ไงว่าร้านคุณเนี่ยไม่สกปรกอ่ะ ฉันก็ รีวิวไปตามที่เห็นนะคะ และที่ฉันรีวิวเนี่ย เพราะว่าฉันไม่อยากให้ร้านคุณมีลูกค้าเยอะไง ก็ร้านคุณอ่ะ มันดันอร่อยแล้วก็คนเยอะฉันมาทีไรเนี่ยก็ไม่เคยได้กินสักครั้งเลย ฉันก็เลยต้องรีวิวไปแบบนั้นไงคะ
นี่คุณทำแบบนี้ทำไมเนี่ย ที่คุณรีวิวแย่ๆเพราะว่าร้านฉันขายดีจนคุณไม่ได้กินอย่างนั้นเหรอ คุณรีวิวให้ร้านฉันเสียหายแบบเนี้ย คุณต้องทำคลิปขอโทษแล้วก็พูดความจริงทั้งหมดด้วยนะคะ
ฉันต้องขอโทษ ฉันจะทำคลิปขอโทษทำไมอะคะ ถ้าฉันทำเนี่ยทัวร์ก็มาลงที่ฉันหมดสิคะ ใครใช้ให้ร้านคุณเนี่ยมันขายดิบขายดีแล้วคะ นี่ค่ะฉันโอนแล้วนะคะสองกล่อง โห ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วคลิปยังแมสอยู่เลยอะ ยอดคนติดตามขึ้นรัวๆเลยเว้ย แต่เสียดาย ร้านหมี่ไก่ฉีกเลิกขายไปละ นี่คลิปอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ ฉันชิกกี้นะคะ เจ้าของร้านชิกกี้หมี่ไก่ฉีก วันนี้ฉันจะมาชี้แจงข้อเท็จจริงให้ลูกค้าของฉันได้ทราบค่ะ กรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งมารีวิวแย่ๆที่ร้านของฉัน บอกว่าในหมี่มีแมลงสาบแล้วก็ในร้านมีจิ้งจกนอนตายเต็มไปหมด ไม่เป็นความจริงเลยนะคะ ฉันได้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดดูแล้วล่ะค่ะ เห็นว่าผู้หญิงคนเนี้ย เอาจิ้งจกกับแมลงสาบปลอมมาจัดฉากรีวิวแย่ๆ เพราะว่าเขาโมโหที่ไม่ได้กินหมี่ไก่ฉีกที่ร้านฉัน ทุกครั้งที่เขามาเนี่ยเขาไม่เคยได้กินค่ะเพราะมันขายหมดก่อน ตอนเนี้ย ฉันปรึกษากับทีมทนายของฉันเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะฟ้องฐานหมิ่นประมาทกับคุณ ฉันฝากบอกผู้หญิงคนนั้นเลยแล้วกันนะคะ ถ้าคุณเนี่ย ทำคลิปขอโทษออกมาตั้งแต่แรก ฉันก็คงไม่ฟ้องคุณแบบนี้หรอกค่ะ ตอนเนี้ยฉันก็เลยขอปกป้องร้านของฉันบ้าง
อะไร ฮะ นี่ฉันโดนฟ้องเหรอ ข้อหาหมิ่นประมาท ค่าปรับ สองแสน เฮ้ย แล้วฉันจะเอาเงินไหนมาจ่ายเนี่ย ชิกกี้หมี่ไก่ฉีก เบอร์เบอร์ เบอร์ เฮ้ย
ขอโทษค่ะ
เฮ้ย
ขอโทษค่ะ
โอ๊ย
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
ทำไมโทรไม่ติดเนี่ย โอ๊ย ฉันแค่อยากกินหมี่ไก่ฉีก มันต้องถึงขั้นนี้เลยเหรอ ค่าปรับสองแสน ฉันหมดตัวแน่เลยอ่ะ โอ๊ยเอาไงดีเนี่ย โอ๊ยฉันไม่น่าถ่ายคลิปแบบนั้นเลยอ่ะ โอ๊ย ทำไงดีเนี่ย ทำไงดีอ่ะ